มา มา บนสูงสูง สูงขึ้นไปสูง บนสูง สูงไหมสูง สูง ครับผม มา จุงกะสวัสดีบัตรแมวบอมป้นบัตรในเรื่องนี้เนาะ วันนี้นะครับก็อยู่กับพลายบารมีนะครับวันนี้คุณพ่ออาบน้ำอีกแล้วนะครับวันนี้ อ้าวคิดถึงคิดถึงคิดถึง หอมใหญ่เลยครับผม หลังจากที่ไม่ค่อยได้เล่นกันนะครับมา เล่นกันหน่อยมา บนสูง เล่นกันหน่อย สูงยกสูง เอาเล่นกันก่อนสูง ยกสูง สูง สูงไป เล่นเร็วๆสูง อ้าว โอเคไม่สูงเลย ยกสูงไหมสูง สูงอีก สูง ยกสูงสูง สูงยกขาด้วยสูง นะครับ ก็คิดถึงครับผม ลูกชายตัวโตแล้วครับ ท่วมหัวพ่อแล้ว มานี่ มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน มานี่มา เดี๋ยวตีเดี๋ยวตี มานี่มา สวัสดีครับสวย สวัสดีครับสวยๆคุกเข่า สวัสดีครับสวย เสียง ดีๆ สวัสดีครับสวยดีๆ สวย ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้วบนสูง เสียง ดัง สุดยอดมากเลยเอามา เอายกขาโชว์สองขาขายกขาโชว์สูง สูง บนสูง วันนี้คุณพ่อจะขี่สักหน่อยนะครับวันนี้ เพราะว่าอยากขี่มานานแล้วนี่อยากขี่มาหลายวันแล้วไม่ได้ขี่มา อยากขี่มาหลายวันแล้วไม่ได้ขี่เอาสายตูด สายตูดโชว์หน่อย สายตูดเร็วโชว์ สายตูด สายตูดโชว์หน่อย สายตูดโชว์หน่อย สายตูดเร็ว สายตูดโชว์ สายตูดโชว์ โชว์หน่อย เดี๋ยวได้กินขนมโชว์สายตูด สายตูดมานี่มา จะไปกินขี้ใครเดี๋ยวมานี่ ไปเอามา บนสูงจุบกล้องเลยเร็วอยู่ตรงนั้นแหละตากล้องอยู่นั่นแหละ บนสูงจุบกล้องหน่อยเสียงจุบกล้องเสียง จุบเสียง เสียงก่อน เสียงจุบเสียง เนี่ย จุ๊บ เนี่ย ถอย <laughs> จุ๊บตรงไหนจุ๊บตรงไหนจุ๊บตรงไหนคิดถึงจุ๊บตรงไหน จุ๊บนั่งจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บอีกจุ๊บอีก จุ๊บจุ๊บนี่ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บนี่ จุ๊บเลย จุ๊บอีก ตรงนี้ จุ๊บเลย เสียงดีมากมามามา มา จุ๊บท้องมาเลยจุ๊บท้อง ป้าป๋าด้วยจุ๊บท้องป้าป๋าด้วย ยืนสองขาโชว์เร็ว ยืนขึ้นสูง สูงขึ้นสูง สูงอุ๊บ เก่งมากเลย เดี๋ยวพ่อขึ้นหน่อยสุดรอโอ้จุ๊บทองวันนี้ อร่อยยังเลย อะไรนี่ โอ้เก็บได้หางช้างตัวนี้ ทำไมดวงดีแต่มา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  อย่าไปกินขี้มามา มา เอาหางช้างไว้หน่อยเร็วเก็บได้หางช้าง เดี๋ยวจะพาลูกชายเดินเที่ยวก่อน โควิด 2019 ครับปีนี้ ตกงานครับ ตกงานเป็นแถวเลยครับผมรับงานไว้ก็
งานจูนดแล้วแม่
ตกงานเป็นแถวเลยครับ
งานจูนดแล้ว งานโทรจูนดแล้ว ใส่กรอย
มา
คอยที่การลงโดนหอแต่กลามแล้วเชียวเอ
มามามา ส่งขา
จ้าใส่กรอย
เอา ไป
เชื่อแม่กับขึ้นนั่นก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
โอ้ย เนอะ อยู่ปากพ่อเลยวันนี้ บิน ไปเลยครับตากล้อง ไปเลย เดินเที่ยวหน่อยวันนี้ รอยจูบของบารมี อินดี้มากๆครับผมสุดยอด <laughs> บนสูงสูงง่วงบนสูง เดินไปสูง สูงสูงง่วงบนสิไหม บนสูงสูงง่วง สูงเดินไปสูง สูงเดินไปสูง บาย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 โควิด -19 ไม่เอาแล้วไม่ต้องมานะ <laughs> เนาะบารมี สุดรอคุณพ่อ เอ้าบนสูงจุบหน่อย จุบ จุบก่อนจุบข้างจุบ จุบ จุบ จุบอย่างเดียวเลยคิดถึงแรง จากตีก้น โอ้ย กินอีก เก็บกล้วยแห้งกินอีก วันนี้บารมีได้เดิน เริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้วอยากแห่งานแล้วบารมี ตอนนี้ก็อายุ4 ปีกว่านะครับผม ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับผม บารมี แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับวันนี้พาเดินนะครับพาเดิน เดินเที่ยวเดินเที่ยว คุณพ่อไม่ค่อยได้พาเดินเลยบารมี มาถึงโชว์เอาโชว์เอาเลยครับหอมแก้ม หอมเอาหอมเอาเลยครับบารมี หอมคุณพ่อนะครับ โอ้ย นิ่ง ตัวเร็วตัวเร็ว มีเหาด้วยฮะ ขี่แล้วถอยกินหญ้าหน่อยเร็ว ฮอบ กินหญ้าหน่อยกินหญ้าหน่อย เดินใช่ไหม อร่อยจังเลยครับ เอาดีกว่าคุณพ่อไม่อยากขี่เลย เอา แล้วพ่อ
แล้วเจออังไทยก็กัน
โอ้ พ่อไม่ค่อยอยากขี่ช้างเท่าไหร่เมื่อยเอวเดี๋ยวลงดีกว่า ลงขา ลง มา มาลงมา เดินหน้ามา เดินมามาเฮ้ย เฮ้ย ไปเดินเที่ยวกันพวกเรา โอ้ย โอ้ อาบน้ำขัดผิวให้อย่างดีครับวันนี้สุดหล่อ ยักษ์น้อย เอ้ย เดินดีๆเป็นไรเยอะ มา เห็นไหมนั่นลูกน้องเดินตามแล้วนั่นมา มาแล้วกองเชียร์มาแล้ว กองเชียร์มาแล้ว3 ตัว เอาดึงกินหญ้าอ่อนเนาะดึงไป ตอนนี้กำลังดึงหญ้าครับ มันดักช่วยแล้ว วันนี้คุณพ่ออาบน้ำขัดผิวให้นะครับดำเลี่ยมเลย ขาก็ใหญ่ ขาใหญ่มาก เนื้อตัวดำ มาลูกมา มา มาลูกมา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  ไปไหนเยอะมา มา ไป ไปถอยถอย มา มาเฮ้ย มา สนุกไหมลูกได้เดินเที่ยววันนี้ สนุกใหญ่เลยบารมี สนุกไหมลูก วันนี้นะครับเอาโอเคนะครับผม ก็ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับพาลูก พาหลานเดินเที่ยวนะครับผม คิดถึงแรงนะครับพอไหม ก็ มันมีอะไรนะครับวันนี้ก็มา ให้ดูบารมีนะครับ ว่าเขา ความอุดมสมบูรณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับแข็งแรงดีนะครับบารมียักษ์น้อยนะครับผม คันครับ อะไรปักขาเนี่ยดูสิ อะไรไหนดูยกขา ไหนดูหน่อย เนี่ย ยกขาดูหน่อย เนี่ยอะไรปักเลยดูยกขา มาให้ดู โอเคครับผมวันนี้นะครับ ก็ เราก็ให้รับชมกันแค่นี้นะครับผม ก็มาพูดคุยทักทายให้ หายคิดถึงนะครับบารมีสำหรับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับ บารมีมา บอกคิดถึงแล้วนะครับบอก
อะไรแล้ว
FC นะครับ
ฮะ มาอะไรแล้ว
มาบอกคิดถึง FC แล้วครับผม คิดถึงผมไหมครับบารมีบอกนะครับผม ขยับมานี่หน่อยครับโอเคมา รถมาครับหลบรถก่อนเดี๋ยวเรามาปิดคลิปด้วยกัน ให้รถไปก่อนนะครับ มา ปิดคลิปด้วยกันหน่อย ถอยไปครับถอยไปอีกครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับให้ชมพลายบารมีนะครับผม วันนี้ให้ชมพลายบารมีนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับคิดถึง FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม บารมีบนสูงบ๊ายบายลูก บนสูงบ๊ายบาย สูงอีกสูงอีก สูงบ๊ายบาย จุบเสียงด้วย จุบเสียงด้วยเสียง เสียงก่อนจุบก่อนเสียง จุบดีๆเสียงอ่ะเสียง จุบครับเสียง ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ